สวัสดีค่ะ พบกับ 10 minutes podcast กับสุมิอีกแล้วนะคะ แผลใจก็สามารถเปล่งประกายเหมือนทองคำได้จริงไหม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับ Sumi To Me วันนี้สุมิอยากพาคุณเดินช้าๆ เพื่อค้นหาความงามในความบอบช้ำและบทเรียนชีวิต ผ่านศิลปะแห่งการ Kintsugi เมื่ออะไรบางอย่างในชีวิตแตกหัก ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ ความฝัน หรือความรู้สึกในใจ เราอาจรู้สึกเจ็บ และอยากทิ้งมันไป แต่ Kintsugi คือศิลปะที่บอกว่า เราไม่ได้ต้องปกปิดรอยร้าว แต่ยอมรับแล้วเปลี่ยนมันให้สวยงามกว่าเดิม Kintsugi เกิดสมัยเมจิ เมื่อศาลาทองของโชกุนถูกส่งกลับจากจีน แต่แตกเสียหาย ช่างญี่ปุ่นจึงเลือกซ่อมด้วยทองคำ การซ่อมไม่ได้ทำให้สิ่งของด้อยค่า แต่ให้คุณค่าในความเสียหายของมัน การซ่อมแบ่ง 3 ขั้นตอน 1. เก็บชิ้นส่วนล้าง ทำความสะอาด 2. ผสมยาและทองคำ ใช้แป้งไม้ดินเหนียวผสมกาวแล้วผสมผงทองเข้าไป 3. ขัดและตกแต่ง รอให้แห้งแล้วขัดจนเงา รอยร้าวจะเปลี่ยนเป็นลายทองสวยงาม อีกทั้งยังเล่าเรื่องของเวลา ชีวิตของเราก็เหมือนเซรามิกที่แยกออกจากกัน เมื่อเราเลือกยอมรับแล้วซ่อมใจ ด้วยความรัก ด้วยบทเรียน เรากำลังทำ Kintsugi ในหัวใจตัวเองค่ะ เปลี่ยนรอยแตกให้กลายเป็นความงามนะคะ คนที่ผ่านการเลิกรา คนที่สูญเสียเงินหรือธุรกิจ คนที่เคยล้มเหลวในการเดินทางอาชีพ และเลือกหยิบรอยร้าวกลับมาลงมือสร้างใหม่ เรื่องราวของการสู้ การฝันใหม่ และการเปิดใจ บาดแผล กลายเป็นลวดลายทองบนชีวิตค่ะ วิธีฝึก Kintsugi ใจง่ายๆ 1. ยอมรับความรู้สึก 2. เขียนเรื่องราวใส่บทเรียน 3. เติมเต็มความรักจากตัวเอง อย่าทดแทน 4. เล่าเรื่องราวให้คนที่ไว้ใจฟัง 5. สร้างสิ่งที่แตกแล้วกลับมางดงาม เช่นอาจจะทำงานฝีมือ งานเขียนหรือบทเพลง ข้อคิดที่ลึกซึ้งนะคะ Kintsugi สอนว่าความเจ็บไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นบทเริ่มต้นใหม่ของลวดลายใหม่ที่งดงามกว่าเดิม และมีคุณค่ามากกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณที่อยู่กับซูมิในเรื่องราวของ Kintsugi ถ้าคุณคิดว่าช่วงเวลานี้เปลี่ยนใจคุณได้ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ตอนนี้ด้วยนะคะ แล้วบอกซูมิหน่อยว่าช่วงที่คุณรู้สึกเจ็บที่สุด มีความงามอะไรซ่อนอยู่บ้าง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าครั้งหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ